สวัสดีครับ ที่นี่ม.อุบลวันนี้พาทุกท่านมาดูอีกหนึ่งผลงานนวัตกรรมผลงานของนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับ นี่คือตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์แบบผสมผสานนะครับ สามารถใช้อบผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ ได้หลากหลายทีเดียว เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับเจ้าของโปรเจกต์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือน้องฟลุกแล้วก็น้องนินจา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันหน่อยแนะนำตัวกันหน่อยเชิญครับ
สวัสดีครับ ผมนายอภิชัยมณีวงศ์ชื่อเล่นฟุกครับผม ศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมชั้นปีที่ 4 ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายวรากรเสวงศ์ครับ หรือว่านินจานะครับ เป็นนักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าปีที่ 4 ครับ
ผลงานที่มานำเสนอหรือว่ามาพูดคุยวันนี้เป็นโปรเจกต์สำเร็จการศึกษาของพวกเรา
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ครับ ยังไงในการทำผลงานชิ้นนี้นะครับ ความน่าสนใจคือยังไงบ้างนินจา
ความน่าสนใจนะครับจะเป็นตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์แบบผสมผสานโดยการใช้ระบบโซลาร์เซลล์ของพลังงานแสงอาทิตย์มาทำงานร่วมกับระบบไฟบ้านนะครับ ให้ทำงานร่วมกัน
ใช้ร่วมกันในกรณีแบบไหนบ้าง
ก็คือในกรณีที่ มีพลังงานแสงอาทิตย์ในช่วงตอนเช้านะครับ ก็จะใช้พลังงานของแสงอาทิตย์ เพื่อแปลงเป็นไฟฟ้าแล้วก็มาทำงาน ในการควบคุมระบบภายในตู้ครับ
ครับ
แล้วเมื่อพอถึงตอนกลางคืนที่ไม่มีพลังงานแสงอาทิตย์ เราก็จะใช้ระบบไฟบ้านเข้ามาช่วยในการทำงาน ก็จะสามารถทำงานได้ปกติเหมือนเดิมครับ
งั้นแสดงว่าการเก็บรักษาอุณหภูมินี้ก็ต่อเนื่องเลย
ใช่ครับ
ส่วน ความ โดดเด่นนะครับ ที่เราได้พัฒนา ในวิชาชีพของเราวิศวกรรมไฟฟ้าคือยังไงบ้าง
ก็คือจะเป็นระบบ IoT นะครับ ตรงนี้จะเป็นระบบการควบคุมตู้อบ พลังงานแสงอาทิตย์แบบผสมผสานของเราด้วยระบบ Cloud นะครับ ก็คือสามารถ ดูค่าพารามิเตอร์ผ่านระบบออนไลน์ได้ครับ และอีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนของเราได้ครับ
อ่า
ใช่ครับ สามารถควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ตได้ โดยแค่มีอินเทอร์เน็ตแล้วก็สมาร์ทโฟน
อ่า
ครับ
ครับ แบบ manual ก็ได้
ใช่ครับ
แล้วพวกเราแบ่งหน้าที่กันทำงานยังไงอะแบ่งหน้าที่รับผิดชอบโปรเจกต์นี้
ผมนะครับจะได้รับหน้าที่เป็นทางด้านของซอฟต์แวร์นะครับในการเขียน coding การทำงานของตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นี้
อ่า
ส่วนเพื่อนของผมนะครับจะเป็น ได้รับหน้าที่การทำงานระบบฮาร์ดแวร์ทั้งหมดครับก็คืออุปกรณ์ทำหน้าที่ต่ออุปกรณ์แล้วก็
ต่อเซ็นเซอร์ทุกอย่างครับ
ต่อสายการทำงานภายในตู้ควบคุมครับ
เดี๋ยวให้เราพาชมหน่อยในตู้มีอะไรบ้างการทำงาน
ครับผม ภายในตู้นะครับผมภายในตู้อบของเรานะครับ เราจะทำการติดเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้นไว้นะครับ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิความชื้นนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์สำหรับวัดค่าแสงนะครับ เราจะติดพัดลมด้านบนไว้นะครับ เพื่อระบายความชื้นออกนะครับ และจะมีพัดลมด้านล่างนะครับ เพื่อกระจายความร้อนภายในตู้ครับผม และจะมีฮีตเตอร์ครับผม
โอ้
เพื่อให้ความร้อนตอนที่ไม่มีแสงครับผม
ครับ
ครับผม
แล้วควบคุม อุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ครับปกติ
แล้วแต่ผลิตภัณฑ์ครับผม บางผลิตภัณฑ์อาจจะแบบใช้อุณหภูมิที่สูง บางผลิตภัณฑ์อาจจะใช้อุณหภูมิที่ต่ำครับผม เช่นอบพริกอาจจะใช้ที่แบบเราต้องการให้มันแห้งเร็วครับผม ก็ใช้ประมาณ 50-60 ครับผม แต่ถ้าเป็นแบบ อย่างอื่นก็เช่นแบบกล้วยก็ใช้อีกอุณหภูมิหนึ่ง เพื่อความอร่อยของผลิตภัณฑ์ครับผม เนื้อก็จะอีกอุณหภูมิหนึ่งครับผม ครับผมแล้วก็จะมีหน้าจอบอกอุณหภูมิอยู่นี่ครับผม
โอ้มีครบหมดเลย
อันนี้จะเป็นหน้าจอสำหรับแสดงอุณหภูมิความชื้นครับผม แล้วก็ค่าแสง แล้วก็จะมีหน้าจอสำหรับควบคุม ผ่านหน้าตู้ด้วยครับผม นี่นะครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับเป็นไงกับผลงานชิ้นนี้รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกภาคภูมิใจมากครับ เพราะว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์แรกที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็สามารถทำงานได้จริงครับ ทำ
มีที่ปรึกษาเป็นใครครับ
มีที่ปรึกษาเป็นดรประชาครับ ดรประชาคำภักดี
ครับถือว่าเป็นต้นแบบนะครับตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์แบบผสมผสานนะครับก็จะขยายขนาด ที่ผู้สนใจนะครับต้องการนำไปพัฒนาต่อได้เช่นเดียวกัน
ครับผม
ใช่ครับ
นะครับ ขอบคุณทั้งสองคนเลยนะแล้วก็ ถือว่าเป็น ว่าที่บัณฑิตเลยนะครับของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ปี 4 แล้วนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับวันนี้มาพูดคุยกันนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ